ผมเชื่อว่าในชีวิตของคนเราทุกคนมักจะเคยได้รับการไหว้วานขอร้องให้ทำอะไรแปลกๆอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆจนไปถึงเรื่องใหญ่ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำได้และบางทีก็ทำไม่ได้ ประสบการณ์สุดหลอนที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เหมือนคนปกติเหมือนเราๆโดยทั่วไปนี่แหละครับแต่ว่าอาชีพของเขาคือการขับรถรับจ้าง แต่อยู่มาวันหนึ่งครับเขากลับได้รับข้อเรียกร้องหรือว่าขอร้องอะไรบางอย่างจากคนที่รู้จักกันให้ทำบางสิ่งที่ตัวเขาเองก็คาดไม่ถึงเหมือนกันสิ่งนั้นก็คือการขับรถรับส่งร่างไร้วิญญาณครับและการตอบตกลงรับทำงานในค่ำคืนนั้นทำให้เขาได้พบเจอกับเรื่องราวสุดน่ากลัวสยองขวัญที่ตัวเขาเองต้องจดจำไปทั้งชีวิต แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากๆเลยครับ อยากให้เพื่อนๆตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีพยายามนึกภาพตามบรรยากาศต่างๆที่ผมถ่ายทอดได้ฟังและเพื่อนๆจะรู้ว่าเรื่องนี้ก็ขนลุกไม่แพ้เรื่องอื่นเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณวุฒิชัย ผมขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าคุณวุฒิแล้วกันนะครับ โดยประสบการณ์ความหลอนที่หยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ คุณวุฒิได้เล่าให้ฟังว่า ตัวของคุณวุฒิเองเป็นชายหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปีที่อดีตเคยทำงานอยู่ในคลังสินค้าของห้างใหญ่ในตัวเมืองโคราช มันเป็นงานที่หนักแต่ว่ามันก็มั่นคงครับ ถึงแม้เงินเดือนที่ได้รับอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพใช้จ่ายได้อย่างสบายสำหรับคนโสดแบบเขา เขาเองเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดค่อยจากับคนอื่นสักเท่าไหร่ ชอบทำงานคนเดียวและไม่อยากจะสุงสิงกับใครมากนัก คุณวุฒิเองก็ทำงานนี้มานานหลายปีแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป พอถึงช่วงโควิดครับทางบริษัทจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนองค์กรครั้งใหญ่ ได้มีการปลดพนักงานจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นก็คือคุณวุฒิครับ เขาเองตกงานในทันทีโดยที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้ามาก่อน เขายอมรับเลยนะครับว่าในตอนช่วงแรกๆเขาเองก็เคว้งอยู่เหมือนกัน ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นตัวเองจะไปทำอะไรต่อดี ถึงแม้จะพยายามหางานใหม่แต่ว่าหาเท่าไหร่มันก็หาไม่ได้สักทีครับ และหลังจากที่ว่างงานมาอยู่นานเกือบครึ่งปีเงินเก็บที่มีก็เริ่มจะล่อยหรอจนเกือบจะหมดครับ คุณวุฒิจึงนำรถกระบะตอนเดียวรถคันเก่าของคุณพ่อที่เคยใช้ทำงานอยู่ในไร่ในนา ตัดสินใจนำรถคันนี้มาประกอบอาชีพเลี้ยงชีวิต ขับรถส่งของให้กับร้านขายของชำในตลาดเช้าและตลาดเย็น ถึงแม้ว่างานมันจะหนักรายได้ไม่ได้ดีเท่างานเดิมแต่มันก็คงจะดีกว่าถ้าได้มีเงินกลับเข้ามาหาตัวบ้าง โดยส่วนตัวแล้วคุณวุฒิเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่แล้วนะครับเป็นคนใจเย็นสุขุมไม่เชื่อเรื่องผีและไม่อินกับอะไรที่มองไม่เห็นแต่ก็ไม่เคยลบหลู่เขาไม่เคยมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติไม่สนใจเรื่องเล่าในอินเทอร์เน็ตแต่ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้เต็มปากครับว่าเรื่องแบบนี้มันไม่มีอยู่จริง ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นเขาเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขา ในช่วงเย็นของวันวันหนึ่งครับขณะที่เขากำลังช่วยเจ้าของร้านในตลาดขนลังเปล่าและจัดเรียงให้เป็นระเบียบ อยู่ดีๆคุณลุงสมนึก คนเฒ่าคนแก่ประจำตลาดก็เดินเข้ามาหาด้วยสีหน้าที่ดูลำบากใจ คุณลุงได้พูดกับเขาว่า วุฒิ คืนนี้มีงานให้ช่วยหน่อย งานพิเศษ ช่วยขับรถนำร่างคนแก่กลับบ้าน เพราะว่าญาติเขาพยายามหารถแล้วแต่ว่าหาไม่ได้เลย ตอนที่ได้ยินคุณวุฒิก็ไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองได้ยินอยู่เหมือนกันนะครับ เขาถึงกับขมวดคิ้วก่อนที่จะถามย้ำกลับไปว่า ร่างที่พูดถึงหมายถึงศพใช่หรือเปล่าลุง คุณลุงพยักหน้าพร้อมกับพูดว่า เดี๋ยวลุงจ่ายให้สี่พันไม่ไกลหรอกไม่ถึงสองร้อยโล หมู่บ้านเล็กๆในชัยภูมิน่ะ ญาติเขารอรับอยู่ที่นั่นแล้ว เองแค่ขับรถไปที่โรงพยาบาลนำโลงขึ้นไม่ต้องเปิดไม่ต้องทำอะไร แค่ขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางแค่นั้นก็พอ ในใจตอนนั้นคุณวุฒิบอกว่าเขาเองเนี่ยปฏิเสธไปเรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่างานนี้มันไม่ใช่งานที่คนทั่วไปเขาจะทำกันอยู่แล้ว แต่หลังจากที่พูดคุยกันไปเรื่อยๆพอคุณลุงพูดว่าร่างนั้นก็คือป้าแย้ม มันทำให้เขาถึงกับใจอ่อนเลยครับป้าแย้มก็เป็นหญิงชราที่ขายกล้วยปิ้งอยู่ในตลาด แกเป็นคนใจดีและก็พูดเพราะกับเขาในทุกครั้งที่ได้เจอหน้ากัน ถึงแม้ว่าทั้งสองคนอาจจะไม่ได้สนิทกันมากแต่ก็ถือว่ามีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ คุณป้ามักจะยิ้มให้กับคุณวุฒิพร้อมทั้งถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ทำงานเหนื่อยไหมลูกเอาน้ำเย็นๆไหม ในทุกครั้งที่ได้เจอกันเลยครับ ส่วนตัวแล้วป้าแย้มแกไม่มีลูกหลานใกล้ชิดสนิทสนมเหลือเพียงแค่หลานสาวคนเดียวที่อยู่ต่างจังหวัด ซึ่งหลานคนนี้ก็อยากจะนำร่างของแกกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดเมื่อได้ยินแบบนั้นมันก็ทำให้คุณวุฒิถึงกับคิดไม่ตกนะครับ เพราะด้วยความที่ช่วงนี้งานส่งของมันก็น้อยฝนตกแทบทุกวันทำให้รายได้หดหาย บวกกับความน่ารักและความใจดีของป้าแย้ม ทำให้สุดท้ายแล้วคุณวุฒิจึงตอบตกลงรับงานนี้ กลางดึกของคืนวันนั้นคุณวุฒิก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับ ไปถึงก็พบว่าทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้วครับร่างของป้าแย้มถูกห่อด้วยผ้าขาวและมัดแน่นอย่างดี เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็ช่วยกันยกขึ้นรถ วางใส่โลงเปล่าที่ด้านหลังกระบะ คุณวุฒิก็ใช้ผ้าใบคลุมทับอีกชั้นแล้วก็มัดให้แน่น เขาจัดวางพื้นที่ให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้โลงเคลื่อนที่ไปมาหลังจากที่ดำเนินการรับร่างเสร็จเรียบร้อยเขาก็ขับรถออกจากโรงพยาบาล มุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิในทันที คุณวุฒิตัดสินใจใช้เส้นทางชนบท เป็นถนนเส้นรองที่หลีกเลี่ยงเส้นทางหลักเพื่อประหยัดเวลาและลดโอกาสที่จะได้เจอกับด่านในเวลากลางคืน พวกเขาอาจจะขอตรวจเพราะว่าเนื่องจากเขาที่ขนย้ายบางอย่างที่เป็นลักษณะพิเศษ ถนนชนบทในช่วงตอนกลางดึกนั้นมีบรรยากาศที่น่ากลัวแบบแปลกๆเลยครับ สองข้างทางเปลี่ยวมากๆถนนบางช่วงไม่มีแม้แต่เสาไฟ มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถของเขาที่ให้ความส่องสว่างตลอดทางที่ขับไป ถนนลื่นและเปียกชื้นมีน้ำขังอยู่เป็นบางจุด ท้องฟ้าปิดสนิทไม่มีแม้แต่พระจันทร์หรือว่าดวงดาว ข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้พงหญ้าและคูน้ำที่ไหลเอื่อยๆ ภายในรถเงียบสนิทเลยครับ มีเพียงเสียงเครื่องยนต์กับเสียงลมหายใจของตัวเขาเอง คุณวุฒิบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะพยายามทำทุกอย่างให้มันดูเป็นปกตินะครับ แต่ลึกๆในใจแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าการขับรถส่งของในครั้งนี้มันทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ความอึดอัดเริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างไม่รู้ตัว ความกดดันที่เกิดขึ้นทำให้คุณวุฒิเหลือบมองกระจกมองหลังอยู่เป็นระยะ แต่สิ่งที่พบยังคงมีเพียงความมืดของท้องถนนและผ้าใบคลุมโลงที่สะท้อนกับไฟเบรกอยู่เป็นระยะ หลังจากที่ขับรถอยู่บนถนนเส้นนั้นได้ประมาณครึ่งชั่วโมง มีอยู่จังหวะหนึ่งครับ ที่คุณวุฒิเองมองกระจกมองข้างตามประสาคนขับรถทั่วไป และหางตาของเขาก็ได้มองเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาถึงกับชะงัก แวบหนึ่งครับ เขาเห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่ที่ด้านหลังกระบะ เป็นผู้หญิงชราในชุดสีขาว ผมยาวบาง กำลังนั่งหันหน้าออกที่ข้างรถ เธอนั่งนิ่งๆไม่ขยับตัว ด้วยความตกใจมันทำให้คุณวุฒิถึงกับรีบหันหน้ากลับไปมองเลยนะครับ แต่สิ่งที่พบยังคงเป็นเหมือนเดิม คือกระบะหลังรถว่างเปล่า มีเพียงโลงตั้งอยู่เท่านั้น ไม่มีใครนั่งอยู่แต่อย่างใด คุณวุฒิก็รีบหันหน้ากลับมา พยายามตั้งสติ ได้แต่คิดปลอบใจตัวเองว่าเมื่อกี้คงตาฝาดและมันก็ไม่มีอะไรหรอก แต่มันขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจครับ เพราะว่าเขาหวาดกลัว กระวนกระวาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา สิ่งที่ได้พบเจอในตอนนั้นทำให้คุณวุฒิไม่รอช้า รีบเหยียบคันเร่งในทันที ตั้งใจจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางให้เร็วที่สุด เขาบอกว่าเขาไม่กล้าหันหลังกลับไปดู หรือแม้แต่มองกระจกมองข้างอีกเลยนะครับ เพราะกลัวว่าถ้ามองแล้วจะได้เห็นอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึง เวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงตีหนึ่งครับ คุณวุฒิเองขับมาได้ครึ่งทางแล้ว เขาบอกว่าเขาเริ่มรู้สึกปวดท้องและอยากจะเข้าห้องน้ำมากๆ คุณวุฒิจึงตัดสินใจที่จะเลี้ยวรถเข้าไปในปั๊มเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทาง ปั๊มเก่าในช่วงเวลากลางดึกแบบนี้ทำให้ไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการสักเท่าไหร่ คุณวุฒินำรถเข้าจอดในจุดที่ห่างไกลจากผู้คน เดินเข้าไปในห้องน้ำชั้นเดียวที่ตั้งอยู่ด้านหลังปั๊ม เขาทำธุระส่วนตัว ล้างหน้าเพื่อปลุกให้ตัวเองตื่น หลังจากนั้นก็เดินกลับออกมา ในตอนที่เดินมาถึงที่รถ ขณะที่กำลังจะเอื้อมมือเปิดประตูฝั่งคนขับ สายตาของเขาก็เหลือบไปมองเห็นอะไรบางอย่างที่ด้านหลังรถอย่างไม่ตั้งใจ ภาพที่เห็นในตอนนั้นทำให้คุณวุฒิต้องขนลุกไปทั้งตัวเลยครับ เพราะที่กระบะด้านหลังมีร่างของหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้า ผมขาวยาวปกคลุมใบหน้า ใส่เสื้อแขนยาวสีซีด มือข้างหนึ่งทิ้งลงที่ข้างลำตัว ส่วนมืออีกข้างกำลังวางอยู่เหนือโลง เหมือนกำลังตั้งใจจับมันเอาไว้ไม่อยากให้มันขยับ เห็นแบบนั้นทำให้คุณวุฒิถึงกับยืนนิ่งด้วยความตกใจเลยครับ เขาบอกว่ารอบนี้เขาไม่ได้คิดไปเองอย่างแน่นอน ผู้หญิงคนนั้นคือป้าแย้ม และเขากำลังจ้องมองเธอด้วยสองตาเนื้อ แต่เมื่อเขากระพริบตาอีกครั้ง ป้าแย้มก็หายไปในทันที ในตอนนั้นคุณวุฒิบอกว่าใจจริงเขาไม่อยากจะขับรถต่อแล้วนะครับ แต่ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็คงต้องไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง เขาจึงก้าวขึ้นรถอย่างช้าๆมือสั่นขณะจับพวงมาลัย เสียงปิดประตูดังปั้งเป็นเหมือนสัญญาณของการตัดตัวเองออกจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง คุณวุฒิไม่รอช้าครับรีบขับรถออกจากปั๊มเข้าสู่ถนนเส้นเดิมในทันที เขาขับรถไปอย่างนิ่งเงียบแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามความกลัวและภาพของป้าแย้มที่ยังคงแวบเข้ามาอยู่ในหัว คุณวุฒิพยายามไม่หันหลังไม่มองกระจก ไม่คิดถึงเรื่องอื่นๆ แต่หลังจากที่ยิ่งไม่คิดภาพเหล่านั้นมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในหัว หลังจากที่ขับรถอยู่บนท้องถนนมานานมากกว่าสองชั่วโมงในที่สุดก็เหลืออีกไม่ถึงสิบกิโลก็จะถึงหมู่บ้านแล้วครับ เส้นทางคดเคี้ยวและก็เล็กลงเรื่อยๆ สองข้างทางแปรเปลี่ยนเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆและป่าละเมาะที่มืดสนิท ทันใดนั้นเองครับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น เพราะอยู่ๆไฟหน้ารถก็เริ่มกระพริบติดๆดับๆเสียงเครื่องยนต์มันเริ่มสั่น ทำให้คุณวุฒิตกใจ เขาจึงลดเกียร์ลงช้าๆพยายามประคับประคองรถให้วิ่งต่อไป แต่มันก็เหมือนมีแรงดึงบางอย่างทำให้รถช้าลงทีละนิด ทีละนิด จนรถค่อยๆชะลอและหยุดนิ่งดับลงที่กลางถนนสิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณวุฒิถึงกับนั่งนิ่งด้วยความตกใจ เขาไม่กล้าหันไปทางไหนเลยนะครับ ไม่กล้ามองกระจกมองหลังได้แต่มองตรงไปด้านหน้า ตอนนั้นมันน่ากลัวมากๆอากาศในรถเย็นลงอย่างผิดปกติ รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่กำลังอยู่ข้างตัว ราวกับมีใครกำลังนั่งอยู่ตรงนั้น คุณวุฒิบอกว่าตอนนั้นเขากลัวมากๆเลยครับ ได้แต่หลับตากำพวงมาลัยไว้แน่น สูดหายใจลึกๆและตัดสินใจพูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่า ป้าแย้ม ผมแค่พากลับมาบ้านนะครับ อย่าหลอกผมเลย เมื่อพูดจบคุณวุฒิก็พยายามตั้งสติครับ เขาลองบิดกุญแจและสตาร์ทรถอีกครั้งและทันใดนั้นรถก็ติดขึ้นมา ไฟหน้าสว่างรอบเครื่องเป็นปกติเหมือนมันไม่เคยมีปัญหามาก่อน คุณวุฒิก็ไม่รอช้าครับรีบเหยียบคันเร่งขับต่อไปจนถึงจุดหมายปลายทาง บ้านไม้หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายหมู่บ้าน มีญาติของป้าแย้มรอกันอยู่ที่นั่น โลงถูกยกลงด้วยความเคารพ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นหลานสาวก็เดินเข้ามาขอบคุณและได้พูดกับเขาว่า เมื่อคืนเธอฝันถึงป้าแย้มครับ ป้ามาบอกว่าแกเป็นห่วงมากๆเพราะแกกลัวว่าจะไม่มีใครพากลับมาที่บ้าน ทางหลานสาวเองเธอก็เลยรู้สึกขอบคุณคุณวุฒิมากจริงๆ เขาได้แต่ยิ้มรับบางๆพยักหน้าแล้วก็รีบขอตัวกลับในทันทีคุณวุฒิขับรถกลับมาที่บ้านโดยที่ไม่ได้พบเจออะไรที่ผิดปกติอีกนะครับ ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นคุณวุฒิยอมรับเลยครับว่ามันอาจจะทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวขนลุกอยู่บ้าง แต่ท้ายที่สุดแล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นในจิตใจคือเขาเองรู้สึกดีครับ ที่อย่างน้อยเขาก็ได้ช่วยเหลือป้าแย้มให้แกได้กลับบ้าน ไปในสถานที่ที่แกอยากไป ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตแก และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณเรื่องราวเรื่องนี้จากคุณวุฒิมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นซึ้งครบรสเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่า สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้ในทันทีหลังจากที่ฟังเรื่องนี้จบก็คือความรู้สึกอิ่มเอมหัวใจนะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศในตอนนั้นคุณวุฒิอาจจะรู้สึกหวาดกลัวเพราะต้องขับรถอยู่เพียงลำพังและอยู่ดีๆป้าแย้มก็โผล่มานั่งที่หลังกระบะ แถมตัวเองยังต้องขนร่างไร้วิญญาณด้วยมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นพอสมควรครับ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อรถคันนี้วิ่งแล่นไปถึงจุดหมายปลายทางกลับได้พบว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สวยงามฟังแล้วตื้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกเลยแหละครับ เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคิดเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ